สันดานเสียๆอย่างเงี้ยปล่อยอยู่ที่ไหนมันก็จะมึงเงียบจบ
ไม่ชับไม่
เอาแล้วต่อยกันแล้วต่อยกันแล้ว ทำอะไรกันมารุ่น
เขาจะไปกินข้าวแล้ว
ไหนบอกเปลี่ยนเกงอะ
ก็ไปดิ
ไหนบอกเปลี่ยนกางเกง
ไม่เปลี่ยนแล้ว
กูดูทรงละทรงเนี้ยไม่ได้จบแค่กินข้าว
อะไร
ไม่จบแค่กินข้าว
เฮ้ยเฮ้ยนี่กางเกงใหม่ด้วยนะเนี่ย
อะไรครับ กำอะไรล่ะ
อ๋อมันไม่ได้ใส่กระจับข้างในเหรอ
ไม่มี
แล้วทำไมมันตุงเลยอย่างนั้นอ่ะ
หำล้วน
ไอเบียร์มึงใช้กระเป๋านี้
อ๋อมันตั้งไป ดูกระเป๋าดิ
มีเป็นซองมีเป็นถุงอะไรเปล่าเอ๊
ๆอะไรซองอะไร
ขอดูกระเป๋าหน่อย
ะ กูว่า
ดู เดี๋ยวมึง
ทรงเนี้ยกูว่าไม่ได้จบที่กินข้าว
ทำไมครับ ไปกินข้าวเพราะเราจะไปกินข้าวกันวันนี้ก็เลยมาถ่าย
ไปไหนต่อ
ก็เลยมาเลี้ยงน้องๆใช่ไหม
คลิป ก็เลยจะพาน้องๆไปเลี้ยงอะไรกันกับพวกมึง สวัสดีครับผมอยู่ผม Chappy นะครับแล้ววันนี้เราอยู่ที่ดูไบนะครับเราจะพาไปกินข้าวที่ดูไบกับโค้ชนายอยู่กับทุกคนเลยนะครับ
เข้ามาห้างเขาหอมเลยนะ ไม่เหม็นแล้วไอเพียวเข้ามา
<laughs> เนี่ยเราก็ไปเล่นอะไรอย่างนั้นนะเยอะแยะ
ไอเพียวเป็นคนพื้นที่นะจริงๆเราไอเพียวเป็นคนพื้นที่นะ
ทำไม
เหมือนคนพื้นที่เลยเข้ามาอย่างเดียว
เอาอีกแล้วอย่าทะเลาะกันในคลิปกู
เอาเหอะคนสันดานเสียๆอย่างเงี้ยปล่อยอยู่ที่ไหนมันก็จะแสดงสันดานเสียๆอย่างเงี้ยมึงเงียบ
มึงยังถามไม่ชัดไม่จบ
เอาแล้วต่อยกันแล้วต่อยกันแล้วเอาแล้ว
พูดมากกับมึงอย่ามึงโดนนะเงียบปากเงียบปาก
กู ได้ไฮไลท์คลิปแล้วกูได้ไฮไลท์คลิปแล้ว คือตอนนี้นะครับ เราก็กำลังจะเดินไปทานอาหารกันที่ ศูนย์อาหารนะครับเป็นห้างสรรพสินค้านะครับที่อยู่ข้างๆโรงแรมเลยนะก็คือเราเดินออกมาจากโรงแรมปุ๊บเนี่ย เราก็จะสามารถเดินเข้าห้างได้เลยเขาจองไว้ให้ที่พักดีมากครับผมแต่มันมีเรื่องที่ฮากว่านั้นเว้ยตอนที่เขาจองห้องพักนะก็คือมีคุณปอยนะครับคุณปอยเป็นคนจองห้องพักให้เราแต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคือปอยจองเดือนผิดเว้ย <laughs> ปอยจองเดือนผิดทำให้เราต้องมาพักที่นี่นะครับแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีว่า
ใช่ เป็นความโชคดี คือถ้าสมมติว่าเป็นที่โรงแรมเก่าเราอาจจะไม่ได้มาอยู่ใกล้ห้างแบบนี้
อ่ะ
อันนี้คือแบบหลังโรงแรมเราอะเดินทะลุที่พี่ชาบอกก็คือเดินตรงมามันยาวยาวเกือบ1
ใช่ ใช่
กิโลเลยนะ
แล้วมันเป็นห้างที่แบบใหญ่มากแล้วก็มี่โรงหนังมีสนามฟุตบอลมีฟิตเนสมีทุกอย่าง
ใช มีทุกอย่างเออหยิกก่อนได้บุญ
พูดเหมือนกัน <laughs> มีทุกอย่างเลย
มาไม่เอา
อะไรกัน
ผมจะบอกเสื้อผ้าสวยมากพี่ชับเนี่ยไอตัวกางเกงอ่ะกางเกงอะเท่ดีกางเกงยีนอะ
เหมาะกับพี่ชาร์ปคิมสันเหรอ
สไตล์เอ็มเลยนะ สไตล์เอ็มเลยนะเอ็มต้องโดนแล้วอ่ะ
ใช่ สไตล์ไม่มีตังค์
<laughs>
ไม่มีตังค์
เฮ้ยแต่มันมีร้านที่ถูกอยู่นะมันมีร้านที่ถูกอยู่นะ ที่นี่เป็นห้างที่พูดตรงๆไม่ได้แพงเหมือนที่เราไปกับในคลิปของเอวา
อ่ะถูกใช่ใช่ใช่เพราะว่าที่นั่นคือดูไบมอล
ใน หรือว่าใน มอง
นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแบรนด์เนม high-end มีหมดทุกอย่างเลยทองเทิงเพชร
กุชชี่ใช่
มีหมดแต่
แบรนด์เนม high-end
แต่ที่นี่ก็ถือว่าเป็นห้างที่มีของเยอะมาก มาที่นี่คือได้ทุกอย่าง
ใช่ คือที่เนี่ยเหมาะกับเราอ่ะ
ใช่ใช่จ้ะใช่
เหมาะกับเราเพราะมันถูก
ใช่จ้ะ
ใช่ แล้วที่สำคัญมีคาฟูด้วย
ใช่ ก็คือมาช้อปปิ้งปุ๊บไปซื้อของใช้ส่วนตัวได้เลย
ตัว390เนี่ยเสื้อผ้าเสื้อผ้าพอๆกับบ้านเราเลยตัว390 490
ใช่
9เติมศูนย์เข้าไปก็คือเป็น 490บ้านเรา
ก็คือที่นี่แหละเหมาะกับคนรากหญ้าอย่างเรา
ใช่ นี่แล้วเขาก็มีดีแคทลอนด้วยไม่เล็กนะ
ก็มีทุกอย่างจริงที่นี่
เขามีทุกอย่าง
โอเคเนี่ยไอ้บอลยังหล่อไหมเนี่ย
หล่อไหม
หล่อมาก
หล่อมาก
มึงดูดิอันเนี้ยมันเกลียดหน้าเนียนกล้องพี่ดีมาก
พี่ปลอมไง
ใช่
พี่ปลอมไง
กล้องที่หน้าดีมาก มันก็ธรรมดาก็เราแบบเป็นคนที่หน้าตาไม่ดีเราก็ใช้กล้องที่มันดีนิดนึงนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะนี่กล้องตัวใหม่ล่าสุดของพี่นะครับนั่นคือ Sony ZV-1F ที่เขาไม่เคยจ่าย
ไม่ใช่กล้องอันนี้เหรอ
กล้องอะไรครับ
เขาเรียกกล้องอะไรกล้องที่แต่ก่อนมันถ่ายแล้วมาฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเลย
ก็กล้องฟุ้งฟิ้งอ่ะ
ไม่ใช่มันไม่ได้กล้องฟุ้งฟิ้งนี่เหรอ
ที่มันถ่ายวันนั้นเนี่ยกล้องฟุ้งฟิ้งอะไรเขาเรียกกล้องฟุ้งฟิ้งใช่นะสมัยก่อนจะเป็นกล้องฟุ้งฟิ้งแต่นี่คือแบบนี่โซนี่นะครับผม
โซนี่แบบเวอร์ชันฟุ้งฟิ้ง
นิดนึงมีนิดนึง
<laughs>
มาให้คนที่แบบที่จริงเนี่ยหน้าพี่ไม่ได้เนียนนะหน้าบอลก็ไม่ได้เนียน
ถ้าจะถ่ายหน้ากลับไปถ่ายสตูก็ได้ทำไมไม่ถ่ายถ่ายที่มึง
ทำไมเราไม่ถ่ายแบบสถานที่เขาดู
ทำไม
ว่ามันเป็นห้าง
กล้องแต่ตอนนี้หมุน
อันนี้ก็เป็นแบบห้างสรรพสินค้าที่มีทุกสิ่งทุกอย่างนะเอาเฮียถ่ายสูงไปอีก
ของเล่นบ้านเขาที่แพงเนี่ยนี่ดูโมเดลนี่โมเดลอวตารอวตารอวตาร
อวตาร
อวตารไม่รู้ไม่เห็น
ไม่อยากจะบอกว่าของเล่นแพงแม่งแพงทุกอย่าง
ใช่แพงทุกอย่าง
ดูห้าง
ใช่
สวยมากนี่คือห้างที่ทั่วไป
ห้างทั่วไป
ใช่ใช่ไหมห้างทั่วไปปะ
ข้างในรอดูข้างในที่เด็ดกว่า
อะไรวะ
เป็นเหมือนหมู่บ้าน
อะไรวะ
จริง
มีหมู่บ้านด้วย
ใช่มันเป็นเหมือนหมู่บ้านเลย
แล้วก็มีรถนี่รถไฟ
มีรถไฟ
ที่พี่ดูเลย
ที่เนทจะเอาเหรียญมาวางตรงนี้ได้ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวนะ
เนทเอาเหรียญมาวางได้ปะ
อยากทำข่าวอ่ะดิเราอยากทำข่าวอ่ะดิตรงนี้มันเป็นเตียอียิปต์หน่อย
อันนี้นะครับ insert แต่งสวยมากทุกคนนายนี่มันคืออะไรอ่ะ
ดูดวงดาวไงดูดวงดาวในหนังไงที่มันอย่างเงี้ย
นายมันคืออะไร
ฮะ
ที่มันอย่างเงี้ยแล้วหมุนสลับกันชุบที่อยู่ในภาคสไปเดอร์แมนน่ะที่มันซ่อนที่มัน
วงจักรา
ในนี่ไง
อะไร
ในแอนท์แมนล่าสุดเลย วงแหวนที่แม่งจะข้าม
เป็นพลังมันยังไม่ได้ดูดิ
ไม่เป็นไรแต่มันอยู่ในภาคนั้นด้วยสไปเดอร์แมนที่มันเอาที่มันสมุดที่มันหนึ่ง
ที่มันไอ้นี่ multiverse อะที่ multiverse มารวมกัน
เหมือนเลยนะเนี่ย
วงแหวนจักรราศี
ฮะ
เฮ้ยอันนี้เป็นคำใบ้ เอาชี้คำใบ้อยู่
ว่า
เอาชี้คำใบ้อยู่เป็นตัว S เห็นไหมนะอยู่ข้าง A เราต้องไปหาเก็บภารกิจหาสมบัติในดูไบ
อยู่กับเน็ตเยอะไงอยู่กับเน็ตชอบแบบทิ้งคำใบ้ไว้
ความรู้ก็ 1,000 ปีที่แล้ว
เฮ้ยคืออะไรวะ
เขาเขียนไว้ว่าวง
นี่ไง
แหวนวงกลมแห่งจักรวาลอะ
นี่ไงเนี่ย
Circle of Universe อะ
หาดวงอาทิตย์เนี่ยไง
เออน่าจะไว้ดูดาวใช่
Eclipse of the Moon
ใช่
ว่าพระจันทร์จะเต็มดวงวันไหน ใช่ เล่นดอทบ่อยครับลูน่าอาติลูน่าเลยชื่อเลย
แต่โหดนะที่เขาทำสวยมาก
บอกเลยว่านี่เป็นห้างที่แบบธรรมดาของที่นี่นะอันนี้นะครับก็เป็นวันที่เราจะสบายๆของเรานิดนึงก็อันนี้เป็นร้านประจำที่เรากินนะโอ้ยแสงโอเคครับนี่ก็เป็นร้านที่เรากินประจำครับสำหรับร้านนี้นะชื่อว่า Chinese Palace นะครับซึ่งเน็ตบอกมาว่าร้านนี้รสชาติ อร่อยเป็นอาหารจีนที่อร่อยมากแล้วก็ดังไปทั่วโลกนะครับเราก็กินกันทุกวันเลยใช่ไหมเอ็มสำหรับร้านนี้
ใช่ อร่อยมาก
เป็นยังไง
คือคนไทยอะมาฝากท้องได้เลย รสชาติไทยแลนด์ไทยแลนด์
ก็คือแบบถูกปากคนไทยอย่างเรานะครับเพราะว่ามันแซ่บอาหารก็จะเป็นประมาณนี้เลย
ตอนนี้ไม่มีน้ำอันที่จูสั่งใช่ไหมดีเยอะ ใส่เยอะเนี่ย หิวแล้ว
เด็กอ้วนเด็กอ้วนหิวข้าว
หิว
ไอเด็กมีเด็กหิวหนึ่งอัตราว่ะ
หิวแล้ว หิวแล้ว
และที่สำคัญร้านนี้แม่งโคตรจุกนะ
ใช่
ใช้คำว่าจุกนะไม่ใช่คำว่าอิ่ม
ดู ดูตักให้ดิ
เขาให้เยอะมากนะ
ตายแล้วจูน
โอ้
นี่อุ้ยเห็น
พอแล้ว
โอเค
ไหม
ไอพี่เพียวไปไหนพี่เพียวอยู่นู่น
เพราะว่าถ้ามันเป็นอันละ32 3 4
สี่สิบสองพอ
บิ๊บ นี่นะครับเราก็สามารถเลือกกลับได้2อย่างนะครับ นี่ เอา ชิมนี่ไหม chicken yes โอ้น่ากินมากแล้วก็จานนี้ก็32ของบ้านเขานะครับก็จานนี้320 บาทนะครับจานนี้320 บาทจานละ320 บาทถ้าเป็น single set ก็จะ270โดยเซตนี้จะมีน้ำด้วยนะเขากำลังเอาน้ำให้อยู่ไอ้บอลกินทุกวันเลยบอลชอบมากบอกเมื่อไหร่จะไปเปิดที่ไทยใช่ไหม
ใช่ อร่อย
ถูกปากถูกปากเลย
อร่อยเลยถูกปาก
ขาดแค่ใบกะเพราจะเป็นผัดกะเพราเลย
ใช่แต่แบบนี้ก็ดีแล้วอร่อย
นี่เด็กคิวนึกกันต่อ ที่นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศแบบ food court กินแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับคนนี้
มาคุยกับเขาแล้วหิวมาก
เป็นไงลองรีวิวดิลองรีวิวเบื้องต้น
มึงก็นั่งกินเพลินเลยเอ็ม
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ให้นายไม่เดินมาหากูกูจะเอาตังค์จากไหนจ่ายเนี่ย
อ้าวแล้วเราไม่รู้ตัวเหรอว่าเราไม่มีตังค์กันเดินไปเข้าไปจ่ายทำไม
มึงบอกว่าอะไรเดินมาปุ๊บตังค์อยู่กับกูนะอ่ะกูก็นึกว่าต่อแถวอยู่กูนึกว่าโอเควางมาที่โต๊ะแล้วก็นึกว่าจะเดินเอาไปให้
ไม่ฮะก็ตั้งใจว่าจะให้คนเดียวเอาตังค์ไปให้
ตังค์นะ
เพราะคนเดียวยังไม่ได้ให้ตังค์
ยังไม่มีตังค์ด้วย
ตกลงยังไงกันเนี่ยกูจะรีวิวอาหารเนี่ยจะได้รีวิวไหมเนี่ยไอ้นี่ก็กินตุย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 
พี่ได้รีวิวแค่อย่างเดียวแหละ
อะไร
ถ้าหันกล้องไปหาพี่นายพี่เพียวอะ
ว่า
รีวิวเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
อ่ะกูรีวิวเองแล้วกัน
ผมแนะนำพี่เลย จากประสบการณ์ที่กินอันนี้ทุกมื้อ
กินพริกก่อน
พี่กินพริกก่อน
ทำไม
จิ้มเนื้อแล้วจิ้มพริก
แล้ว
กัดแล้วก็กิน
ทำไม
อร่อย
มันเผ็ด
มันหอม
มันเผ็ด
เราไปรู้เยอะอีกแล้ว
ลองก่อน ลองก่อนแล้วจะได้รู้มันหอม
มันเผ็ด
นี่
รู้ว่าเผ็ด
ลองกินให้ดู
มันเผ็ดแต่มันหอม
กินให้ดู
นี่กินให้ดูพริกพร้อมไก่เลย อันนี้หอมฉุย
แต่หอมไม่
มันอร่อยจริงๆมันอร่อยผมกินมันจะรู้รสชาติ
เหรอ
มันเผ็ดแต่มันหอม
อ่ะไหนลองดูดิกินพริกก่อนแล้วมันจะอร่อยใช่ไหม
ได้ จิ้มกับเนื้อเลยมันจะได้จิ้มกับเนื้อกินกับความเนื้อมันจะได้แบบไม่เผ็ดมาก เอาพูดจริงๆ
นี่นะ พริกนะครับผม
พี่ชาร์ประวังเอานิ้วไว้ป้ายตา
นี่อะไรของมึงก็ชงอะไรไปเรื่อยเปื่อย
เนี่ยหอมไหม
อร่อยจริงเหมือนพริกขั่วเลย
จัด กูไม่เคยเป็น
กินข้าวไปไออะไรแล้วบาปแล้วเรา
พวกมึงระบาป หลอกกูกินพริกโอ้ดูหน้ากูดิ
ไม่อร่อยพริกไม่อร่อย
มึงดูหน้ากูก่อน แดงกูแดงเป็นเดอะฮักกันเนี่ย
ไม่ได้หลอกหอมเห็นไหมล่ะ
โคตรเผ็ดเลย กูว่ากูก็เขี่ยออกตลอดนะ
แต่ไปยังหูอ่ะ
ไหนมึงลองกินเม็ดนี้ไหม
มันกินได้
ไม่ไหว
กิน
เดี๋ยวรอข้าวผม
แดกดิ
เดี๋ยวผมรอข้าวมันไม่มีอะไรกินนะผมกินได้เป็น100 เม็ดอ่ะ
อย่ารู้จะรอดูนะ
ใช่ นี่จูนมาแล้ว จูนขอตั้งหน่อยครับ
เอาหมดแล้วเหรอ
คนไหนไม่มีตังค์กินข้าวอ่ะ
จูนไปไหนจูนไปไหนมา
ซื้อโค้กให้หน่อย ทำไมเหรอ
ก็ถามไม่เฉยเอาไปไหนมา ก็ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวกันนะครับตอนนี้แม่งเผ็ดชิบหาย
จุ่มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้ม
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
ไม่เข้าใจไงไม่เคยกิน
เป็นไร
กินผิดมันไปเจอพริกที่ไม่แตก แล้วมีเม็ดพริกข้างใน แล้วพอกัดแล้วมันไปแตกข้างในมันแสบลิ้น ปกติอย่างเงี้ย ถ้าจะกินมันจะกินอย่างงี้ พริกที่แตกแล้วมันไม่มีพริกข้างในมันจะเป็นแค่กลิ่นหอมของเปลือกพริก แต่ตอนนี้มัน
เจอเม็ด
มันเจอเม็ด
เม็ดบอมและเม็ดบอม
มันจะโคตรเผ็ด
มันมีเม็ดพริกข้างใน
ใช่เพราะไอ้เปลือกพริกอ่ะที่กินก็เผ็ดเลยใช่ไหมไอเนี้ยถ้าแม่งมีเม็ดข้างในอีก แม่งยิ่งทวีคูณความเผ็ดเข้าไปอีก
มันมีสอง
ตกลงอร่อยไหมล่ะ
อร่อยมันหอมแต่มันทรมาน
เขาเรียกว่าเวรกรรม
เวรกรรม
เขาเรียกว่าเวรกรรมมันมีจริง
กันในชาตินี้
เวรกรรมมันเนี่ย เวรกรรมมันเนี่ยมึงหลอกให้กูกินพริกเนี่ยเดี๋ยวกูไม่อ้วก จะสั่งละ
เวรกรรมต่อ
เวรกรรมเวรกรรมเข้าหน้าพี่ช้าเหรอ
เวรกรรมมันมีจริง
ใส่หัวที่ใส่หัวใส่หัวใส่หัวอะไรของพวกมึง
โอเคตอนนี้นะครับเราก็รับทานอาหารเสร็จแล้ว
คนที่นี่เขาคิดว่าเราเป็นคนจีนนะ
เหรอ
ใช่
ไม่เขาคิดว่าเราเป็นคนเอเชีย
เขาเอเชียก็จีนป่ะไม่เขาตีไปว่าคนเอเชีย
คือจีนหมด
เป็นคนจีนหมดเลยเขาพูดภาษาเดียวกัน ตอนนี้ขับรถมาเขาก็ล้อ อยู่ดีโชเฟอร์ก็บอก
ช่องนี้หมา
ชูชิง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 อยู่ดีมันก็พูดขึ้นมาอย่างนี้พี่ว่าเป็นไรอ่ะตอนแรกมันถามว่าพวกคุณพูดกันอ่ะภาษาอะไรพูดภาษาอะไร
เราก็บอกแล้วภาษาไทย
บอกอ๋อเหรอมันเหมือนภาษาจีนเลยเหรอชิงชงมันก็พูดชิงชงชิงชงชิงชงตลอดทางอ่ะแค่หน้ากูจีนมากมั้งเนี่ย
ใช่หน้าเราจีนเตี้ยเจี๊ยตีนเฮ้
มุมกล้องแบบแปลกมากอ่ะพี่เห็นว่าเดียวเวียวหัวขาดมึงย่อด้วย
มันกล้องใครเอามึงใหญ่มึงชัดมึงก็ต้องถือนะเนี่ยมึงก็
ถืออย่างนี้ดิ
มึงก็เหลือมึงขึ้นตัว
ถืออย่างนี้ดิ
ไม่เอามันเป็นมุมเสยก็คือตอนนี้เราก็ว่างแล้วเราก็เลยจะไปนี่
ซื้อสายชาร์จ
โทรศัพท์ที่มันแบตหมดอะไรไม่นี่เราอยู่ที่ Fun City Come Play
เมืองสนุกมาเล่น
ก็จะเล่นเกมนะครับขั้นต่ำก็คือต้องเล่น300 บาทนะครับและพี่จะไปคีบตุ๊กตาครับผมวันนี้ก็มากับเซียนตุ๊กตากันหนึ่งคนนะก็คือเพียวนั่นเองเราต้องแลก300 บาทเพื่อให้ได้เล่น3 ครั้งเฮ้ยเต่านินจาเพียว
เฮ้ยมีครบเลย
นี่
ลาฟาเอล
แต่เรามีแค่3 ครั้งเราจะได้แค่3 ตัวโอเคเดี๋ยวจะลองเล่นดูไหนๆก็แลกบัตรมาแล้วเซียนตุ๊กตาพี่เซียนตุ๊กตาเพียวแต่อยากได้ดอลลาร์เหมือนกันนะแต่จริงอยากได้ปลาสปองบ๊อบป่ะไอตัวปลาดาวอ่ะ
ปลาดาวก็ปลาดาวสิ
มาแล้ว
ไปแล้ว
มีเวลา30 วินาทีเอา
ปองบ๊อบคีบยาก
แต่มันใกล้ไงถ้าล็อกได้นะเอาไอตัวฟ้าเหรอ
ใช่ถ้าดูทรงอ่ะดูจากทรงตุ๊กตามันอ่ะตุ๊กตาคือห้ามคีบหัวไปเกี่ยวขาได้เหลือเวลาเกี่ยวขาได้มันเกี่ยวขาได้
10 วิ 10 วิ เก้า 9 8 7
ลงมาหน่อยลงมาหน่อยเหลี่ยมนี้แหละเหลือแค่กดให้ทันแค่นั้นหมุนเข้าไหลเข้าไหลกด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 ได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ
มันไป
ตู้สองจังหวะ
ใช่กดแล้วมันไม่คีบพี่กดแล้ว
มันจะมีจังหวะให้กึบอีก
นั่นแหละมันไม่คีบไงเราจะเอาตัวนี้เราจะเปลี่ยนตัว
แล้วแต่พี่มีตู้อื่นอีกเยอะนะ
แต่ลองไปดู
ไอ้นี่ได้แน่นอน 100% ยังไง
เอาไปทำไมล่ะมงกุฎบ้าบอขอพวกแพนด้าจริง
อันนี้กินไงฟันผุไปเลย
ดูมันเป็นจุกจุกว่ะจุกจุกปัญยักษ์แต่นี้บ้านเราก็มีขายนั่นแหละมีตุ๊กตาก็มีแค่นั้นแหละโนเกีย3310
เล่นแล้วได้โนเกียนะ
โอ้โหมันโคตรยากเลย3 ครั้งไม่น่าพอลองต่อนินจาไหม
อ่ะลองดู
ลองต่อนินจานะ มันดีเลยกลับไปก่อน
ไม่รอหน่อยดิรอก่อน
แล้ว30 วินาที มันยึกยักยึกยักวะอาชีพ เอาแล้วไป
มันติดหัว ไม่เห็นนะมันมีจังหวะให้คีบอยู่เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ยมาว่ะ
โอ้ยก็บอก
มาว่ะ
บอกแล้วว่าพี่เซียนน้อง แล้วได้สีแดงด้วยตัวนี้
ราฟาเอลอะ
ราฟาเอลด้วย เก่งอ่ะเก่งอ่ะล่ะเก่งอ่ะล่ะโชว์เด็กอ่ะ ได้ตุ๊กตา
ตอนนี้ advance หมาป่าเลย
advance เอาหมาป่า
เออ
จริงเหรอวะ
เอาไหนโดนาเทโร่ไงสีม่วง
สีม่วงสีม่วงหรือสีเหลือง
มันไม่มีสีเหลือง
นั่นไงตัวเหลือง
ของปลอมไม่ใช่ ของปลอมมี
มันเป็น mutant
ชุดเหลืองของปลอม
มันเป็นตัวผสม
ของปลอม
อะไรนี่ของปลอมที่ไหน
อันนี้ของปลอม
บ้าดูไบไม่มีของปลอมมันเป็นเวอร์ชันการ์ตูน ไม่ใช่เวอร์ชันหนัง
ไม่เคยเห็นถามนี่เซียนเต่านินจานะเว้ย
เต่านินจาดูไบเต่านินจาดูไบ
ของปลอม
ปลอมพ่อมึงอะ มึงปลอมบ๊อบก็ได้เอาถือไหม
มันยากเองก็ควาง
ที่สุดท้ายครับผม ที่อยากได้ปลาดาวอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราคีบมันขึ้นมาแล้วแต่มันตก ฉะนั้นเราต้องให้มันล็อก
เหลี่ยมมันดิ
ใช่ต้องให้มันล็อก
ไม่ตรงเหลี่ยมมัน
เซียนมาถึงดูไบทั้งที เฮ้ย
เฮ้ยล็อกว่ะล็อกว่ะ
เชี่ย เกือบนะให้ทีเดียวได้ไหม
ฮะ
ให้ทีเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ตอนนี้เราก็ได้หนึ่งตัวนะครับผม
ขิงเด็กอีกขิงเด็ก
นี่ได้ตุ๊กตา แต่แล้วเขาบอกพนักงานเขาบอกว่าเฮ้ยมึงมาแค่นี้มึงได้เลยเหรอ
ไอ้นี่ไอ้เด็กนี่เด็กนี่เด็ก
บ่นอะไร
ใช่ไม่ก็นี่ไงดูของเล่นสมมติว่าเราอยากได้อันเนี้ยดูของแบบมันก็เลอะเทอะ ขีดเป็นอะไรหมดแล้วเนี่ยทะลงถลอกหมดแล้วเนี่ยแล้วใครจะมาซื้อ
เขาก็มีตัวใหม่เขาก็มีตัวใหม่ให้ปะ
ที่ซื้อดิเนี่ย65ดีแลม
แปลว่า
650 บาท
พอไหม
ของที่เนี่ยมูลค่าที่เนี่ยคืออยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็คูณ10เข้าไป เพราะว่าค่าเงินเขาแพงกว่าเรา10 บาท
10 เท่า
เออ10 เท่านี่10 บาท
ค่าเงินนะแต่ไม่ใช่มูลค่านะ
อย่างเช่นข้าว มันเขียนว่า 35 ใช่ไหมก็เติมศูนย์เข้าไปข้างหลังก็เป็น
นั่นคือราคาเงินไทย
ใช่
คิดง่ายมาก ถามว่าพอไหม ไม่เคยพอ
ไม่เคยพอเลย
ไม่เคยพอ
แต่ยังดีกว่าที่โอมานนะที่เราต่อเครื่องที่โอมานอ่ะ อันนั้นคือค่าเงินแม่งงงมาก
พูดง่ายๆอย่างอันเนี้ยตัวละ 99
เติมศูนย์เข้าไปข้างหลังคือราคาเงินไทย
เท่ากับ 990 บาท แต่อย่างตัวที่พี่คีบได้เนี่ย ฝีมือ
300
ฝีมือล้วนๆฝีมือล้วนๆพี่คีบได้เหรียญที่สองได้เหรียญที่สองครั้งที่สองฝีมือล้วนๆนี่อะไรอ่ะ
300 มิสเตอร์บีน
เวอร์ชันไหน
พวงกุญแจ เวอร์ชันดูไบดีคือมิสเตอร์บีนนายจ้า แล้วมันมี อ๋อ
มีไฟ
แต่อันนี้น่าจะถ่านหมด เพราะว่าคนน่าจะมากดเล่นกันเยอะ
คนอย่างมึงเนี่ย
แล้วก็บ่นว่าทำไมของเขาไม่มีคนซื้อไม่มีคนอย่างมึงเนี่ยแหละ
อันนี้อะไร
วันนี้ยังมีเธอ อยู่ตรงนั้น เอ้ยเดี๋ยวมันย้อนเวลาไปทำไงอ่ะมีไฟด้วย
อะไร
เขาจะรู้จักไหมเนี่ยเก่าๆอ่ะ
โอ้โห โอ้โหสควิดเกม
น่าเกลียดนะ เชี่ยหัวกลับด้วยเป็นไงนะ
เอาไม่กลัวแล้วตุ๊กตาแบบนี้
เกลียด มันไม่ได้น่ากลัวมันดูดิมันคือมันดูรู้อะว่ามันแบบที่มันไม่เหมือนคนน่ะ
น่ารักไหม
มันก็น่าเกลียดอยู่ดีไม่มีตุ๊กตา
อันนี้ก็จะเป็นวันแบบฟรีสไตล์นะครับ สบายๆนะครับ นี่ตัวนี้เพียวชา
ไม่อันนี้ไม่เท่าไหร่
เพราะว่ามันไม่ค่อยเหมือนไง
มันมีผม
<laughs> อ๋อถ้าหัวโล้นเนี่ยได้
เท่ว่ะ
อ๋อถ้าหัวโล้นไม่ได้
ใช่ไม่ชอบ มันไม่ได้กลัวหรอกมันแค่ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ไม่ชอบตุ๊กตาหัวโล้น
เหมือนกับถามว่า เปรียบเทียบอะไรดี คนที่ไม่ชอบแมงสาบอย่างเงี้ย เราไม่ได้กลัวมัน คือเราเห็นมันได้ไกลๆถูกไหมแต่ถ้ามันมาใกล้เราก็ไม่ชอบแค่นั้น
แต่พี่ไม่ชอบงูอ่ะ ไม่ได้กลัวแต่ไม่ชอบ ไม่กลัวแค่ไม่ชอบ
กลัว
บอ เล่นไปเรื่อย Hello.
Hi. How are you?
I'm fine. And you?
From where you are?
What?
From where you are?
What?
You are from where?
มาจากไหน
I'm come from Thailand.
Thailand.
Yeah.
Pakistan.
Pakistan. Okay.
Good. Thailand. Thailand brother.
Okay. Thank you. Nice to meet you.
ก็เพื่อนละ
ก็ เขามาจากปากีสถานนะครับ
คนปากีสถานนี่ไปทุกที่ในยุโรปเลยเนาะ
คนไทยก็ไปทุกที่
อังกฤษไม่เราไปเที่ยวปกติไงแต่อันนี้คือเหมือนกับเขามาใช้ชีวิตที่นี่ แล้วก็คนขับแท็กซี่ที่นั่งเขาก็มาจากปากีสถานเขามาอยู่ 3 เดือน เป็นคนขับแท็กซี่ไปแล้ว
เอาจริงก็คือชาวอาหรับก็มาหากินในประเทศดูไบนี่แหละเยอะมาทำงาน มันเพราะเป็นเมืองท่องเที่ยวมันมีอาจจะมีงานเยอะ เหมือนแบบลาสเวกัสของอเมริกาอย่างเงี้ย
ที่
เราจะได้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ต้องรอดูโอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่ตอนนี้พี่ก็มาเดินคนเดียวแล้วนะพี่เขาก็แยกกลับไปแล้วนะครับ ก็เป็นวันสบายๆนะ วันที่ไม่มีถ่ายเงี้ยหรือว่าวันหยุดของพวกเราเนี่ยก็จะเรียกว่า free day นั่นเองนะจ๊ะ ก็จะมาทำอะไรก็ได้ที่อยากทำนะครับ จะไปเที่ยวไหนจะนอนพักผ่อนหรือว่าจะทำอะไรก็ได้ตามสบายนะครับสำหรับ free day นะ เรามาเที่ยวมาถ่ายคลิปกันแบบอย่างหนักหน่วง ก็ไม่ใช่ตั้งใจที่จะถ่ายคลิปอย่างเดียว ก็มีวันที่เราพักสบายๆพักผ่อนนะครับ หรือว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนส่วนตัวที่ที่อยากไปครับ นี่คือการทำงานกับ MyMateNate นั่นเองนะครับผมสำหรับบริษัทนี้เราก็เป็นแบบนี้นะครับ เราอยู่กันแบบพี่น้องมีอะไรก็คุยกันนะครับ ค่อนข้างอันนี้ก็คือเป็นห้างที่ใหญ่มากๆนะครับ แต่ไม่เท่าที่เบิร์จคาลิฟาหรือว่าของดูไบมอลล์นะครับ ซึ่งอันนั้นจะใหญ่มากๆ แต่ที่นี่ครับเล็กลงมาเยอะแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็เดินเมื่อยขาเหมือนกันนะครับผม อ่ะก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ถ่ายอะไรเยอะแยะหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นแบบพามาดูเขามีอะไรนะครับ ในแต่ละประเทศ มีอะไรบ้างก็ประมาณนี้เลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินมาจนถึงเป็นโซนที่เป็นอีกห้างหนึ่งแล้วนะ เป็นอีกห้างที่มันต่อกันนะครับ ซึ่งเป็นห้างที่ตกแต่งแบบสไตล์จีนนะครับผม ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นแบบเรือสำเภายักษ์นะลำใหญ่มาก และตรงนี้ก็จะเป็นโรงภาพยนตร์ในดูไบนะครับ เป็นโรงภาพยนตร์ชื่อว่า Novo Cinema นะครับ ซึ่งหนังที่เข้าฉายอยู่นะครับก็คือ Ant-Man นะครับ Quantumania นั่นเอง Ant-Man and the Wasp Quantumania ก็จะมีหนังที่เป็นหนังอาหรับนะครับ อวตารก็มีเยอะแต่ไม่รู้ว่าตั๋วเท่าไหร่นะ <laughs> เจอชาลีแชปปินครับผมเฮ้ยเดินเหมือนด้วยอ่ะเดินเหมือนด้วย เออ เจอชาลีแชปปินที่ดูไบนะครับผมโอเควันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพาเดินเที่ยวนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ และอย่าลืมไปติดตามทุกช่องนะ วันนี้ต้องลาไปแล้วครับ เพราะว่าม้าที่ว่าเร็วก็ยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อนจ้ะไง